อ้าวเฮ็ดหยังครับนี่
เอาบ่ได้บ่ได้
เอาเอาน้อยๆแหมใส่ปากมันนี่นะ
บ่นี่
นี่เอาหัวมันปลักเข้าไปเนี่ย
ปลาปากนี่มีมีหลายพันธุ์นะพี่น้องเด้อ ปลาปากนี่
บ่ฮอดพันนะตัวเดียวนึงค่ะ
บ่ พันธุ์มีหนวดพันธุ์มีหนวดกับพันธุ์บ่มีหนวดเด้นี่
<laughs> โอ้ เออมันมีปลาปากเรื่องอ่ะตัวนี้ปลาปากกันนวดได้ไหมเขาเอิ้น
สังเกตเด้อนี่ น่ะ
ปากนวด
บ้านบ้านบ้านทางนี้เพิ่นเอิ้นปลาปากหนวดนี่
อืม
บ้านทางเจ้าเอิ้นปลาปากหยังก็บ่ฮู้คือกัน
อืม
คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับเด้อ
เอาเต้นยัดเสือซาเอาไปเตือนเต้นนี่
จะ
นี่
ปลาปากกินซามันก็เมาเลย
ปลากินพืชที
โอ้ปลากินพืชเนาะ
เออ
<laughs> ปลากินพืชเด้ปลาปากนี่ปลาปากปลาซีพีเนาะ
อืม
เออ
แม่น
อืม
อืม
ตอนนี้เอาพอแล้วหัวหน้าเออเน็บเข้าไปนะมาแล้วเน็บโอ้เสือดอกหูอีก
อืม แต่หูก็แต่หูเพิ่น
อ่านเกียร์
เอาเกลือ
แหวง
แต่ทั้งพี่เด้อ
เกลือ
เอา
เอากระยาไป
ย่ามันก็ย่ามันมัน
เอาเป็นอะไรก่อนเมื่อกี้นี่นึกว่าเกลือบ่
แม่น
ไปของว่านเนี่ยเนาะปุ้ยเกียร์ไปไว้เก้
มันบ่มีอันนี้พี่น้องเนี่ยอันนี้ปุ๋ยยูเรียปุ๋ยยูเรียไว้ใส่ต้นไม้เนาะโอ้ยพี่เกลือพี่น่ะ
โอ
โอ้้
ย
ยหัวหน้าเกือบเกือบเกือบ
เกือบแล้วเนาะ เกือบงาม
<laughs>
กินกินปุ๋ยเดี๋ยวงามเลย
เดี๋ยวนะเอ้ย
กินปิ้งปลา
พญามัน
ใส่ปุ๋ยยูเรีย วัดเมือง
เออ
โอ้ยตื่นมาสามงามเลย
อันนี้เด้อ
เออ
เอา
ใส่ปุ๋ยแล้วงามเลย
มันโอบได้หลายเลยเหรอ
แม่น
เออมันจังอาหารเนาะ
โอบไปแล้วเนาะ
โอ้ไปเลยโอ้ไปหลายเลยบ่ต้องย่านเข้มเด้อพี่น้องเด้อ
มันเปลืองนี่แหละ
โอ้ยเปลืองเกลือบ่ได้ยากดอกปีหนึงจึงได้ซื้อเทื่อนึงเกลือก็ได้
เอาไปนี่ได้น้อยเอ้ย
ฮะ
ผู้เย็นนี่มึงเอาไปไว้ทางอื่น
<laughs>
กูไว้เกลือมองเฮ็ดกิน
ได้เนาะ
ปีหนึงจึงได้ซื้อเทื่อนึงเกลือใส่ไปหลายโลด
เอาเอาร่างกายเสื้อบ่ได้ไอ้ปอหันเอาตัวเล็กหันมาคว่ำเสื้อบ่ได้มันคำว่ามันต่ำ
เที่ยเนาะ อะไรอันนี้อ่ะ
ปีนขึ้นน่ะ
อืมปลาปาก
เที่ยมันมิงเล่ามาพัน
ปลาอาบเกลือเนาะ
เพียวตัว
ครับปลาปากโอบเกลือโอบเกลือเพิ่นอาบเด้
บ่คำไปขายสองร้อยนี่นำร้านอาหารนี่สองร้อยบ่ได้ดอก
บ่มีคนซื้อ
<laughs> แต่เจ้าจักซื้อร้อยสาว
มันเพียงพูดเนาะ
ทำหั่นแหละ
เออ เอาร้อยสาวก็กินดิบเลยแหละบอกกับเจ้า
สีที่ไม่ฐานนี่
เอ้าบ้านนี้
เบาเกินไฟมันขึ้น
เอาตะแกรงใส่เด้หัวหน้าเด้บัดนี้
ครับ
อันนี้สูตรเหรอสูตรพิเศษเหรอนี่
สูตรพิเศษสูตรพิเศษ
แม่ มือนี่ล้างเหรอมือ
โอ้ล้างบ่ล้างมันก็ผ่าน ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายแล้ว
บายมาหมดสูแนวแล้วเนาะ
แม่น
กับสุกปรกก็ย้อนมือนี่เด้เพิ่นเว้าโอ้ผ่านมาหมดแล้ว ไม่เพิ่นว่ามือสะอาดบ่มีดอกพี่น้องเอ้ย
อืมบ่มี
บ่มี
สกปรกก็อยู่ส่ำนี้
เออบายมาหมดแล้ว
อืม แนวดีแนวบ่ดีก็บายมาเบิดแล้ว
โอ้ยปลาปลาปากคือบ่เห็นบัดนี้เห็นแต่เบอร์ตองมันนี่พี่น้อง
นี่ละสุดยอด
โอ้ยเฮ็ดคือหมอกอยู่บัดนี้
สูตรเด็ดสูตรเด็ดสูตรเด็ด
โอ้ย
แม่ก็เลยได้กินปุ๋ยยูเรียเนาะพี่น้องเนาะ
เอาไปไว้ไกลๆได้เสื้อมาไว้เออมันเราเรียกกู
มา มา มาบ่ทันแล้วเรียบร้อยเลยเมื่อกี้เนี่ยเอ้ยดึงดึง
เอ้ยเแล้ว
เออ
โยว่ะเฮ็ดหยังว่ะ
โอ้ เราเรียกกูมีเอามาหาลูกพี่ไปปิ้งปลาหัวโดด
คุณบอก
ไม่ได้ขึ้นตรงนี้อ่ะ
เกียร์อยู่ไสลูกพี่
เออ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาสี่ใส่ผมฟังอยู่
เออ
กูว่าเกียร์ดิ
มันคือแข็งแท้ตี
แข็งแท้วะ
โอ
เกลือยังแข็ง้แท้วะ
ยตายตายตาย
บ่บ่บ่ได้เอามาไว้
อืม
คำมันอ่อนนี่เอือบแล้วนี่
ก็เกินมองกินเนี่ยหานอีนี่บัว
เออมันมองมองดังไฟมองนี้พอดีเห็นเนาะ
อือ
อ่ะสูตรเด็ดพี่น้อง
นี่เอาเกียร์เออเพราะว่าอันเตือนพืชมาเฮ็ดกันเลย
ปิ้งปลาปากห่อเบอร์ตอง เมื่อเมืองมันเนาะแวงเนาะ
ยังเอ่ยซื้อบุญมี
เอามาท่าเบื้องตอนซุกแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ เป็นจังไดแหวง สุดหรอ
โอ้ยกูบอกว่าอย่าไปเอื้อนซื้อกู
กูบ่เรียนซื้อกูกูเอิ้นแหวง
<laughs> เดี๋ยว ซื้อกูเลย
แหวงกูเอิ้นแหวง
อันนี้ อันนี้ซื้อมึงเหรอนี่
กู กู
<laughs> อันนี้กูโอ้กูอยู่พี่เหรอ
กูอยู่พี่ เออ
เอิ้นซื้อกูอยู่พี่อันนี้เนี่ยสัตว์กูเป็นไผนี่
เออ แหวง
เออ อันนี้กู
บอกกูอยู่พี่
โอ้ กูอยู่พี่
บอกเรื่องปลาดิบอกเรื่องปลานี่มันเป็นจะได้เนี่ยมันเป็นจะได้กินยอนนี่
ได้กิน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 
สูตรนี้รับประกันเลย
รับประกันเลย
เปิดขึ้นมาไม่เพิด
อืมรับประกัน
โอ้หอมเลยนี่หอมเลยนี่
หอม
อืม
ปิ้งที่ใบตองหอมหอมกว่าอันปิ้งใส่ฟอยล์เลย
ฟอยมันบ่หอมแล้ว <laughs> ฟอยของกันมันใจคิวเลย
<laughs> จูเลย
ในการเลยพี่น้องไอ้สูตรสูตรห่อเบอร์ตอนะครับเด้อพี่น้อง ปลาปากแหละ
อืม
ไซโลไซโลเขาเอิ้น
อืม ปากสายหนึ่งโล
ไม่ใช่ตะกอบ้านนี่
ตำบักพริก
ตำมะเพ็ด
อืมตำกล้วยเดสัน
เอาแม่น ตำมะทั่วอาดมะทั่วเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยคอยอีตัวมะทั่วน่ะสาวบ้านได้เนี่ย
โอ้ ดีแล้วมันได้หัน
เบิ่งฟัก เอามะทั่วยามยามนี้เนาะยามหน้าฝนเนาะ
เออ อืม
อันมันเป็นน้ำผู้ไปซื้อนี่แหละนี่บ้านน้อยๆนี่น่ะ
แม่น
บ่แม่
แม่น
ไปเอาในตู้เย็นเฮียนมาเอามาสิเดี๋ยวก่อนนี่
อัน คนหน้าตาดีก็ซ้ำนี่แหละครับ ที่ซื้อมักถั่วมา
เออ
ก็ซ้ำหน้าตาเด้อครับ มักถั่วก็ได้
โย่บ่ไหวเด้ไอ้น้องเอ้ย
กลับด้านแล้วบัดนี้เนาะ
นั่น เอ้ยแม่นเอาแวง
เขาบอกว่าจะบอกซื้อเอ้า
ป๊าดโธ่
เอา
เอาบัดนี้บ่เกินสิบนาทีก็ได้กินแล้วพี่น้องบัดนี้
เออเอาบัดนี้กูไปตามเดี๋ยวบ่รู้อ่ะ
ตามนั้นแล้ว
มึงไปบอกเขาไปตัดเคียงออกเขาไปบอกเอา
สุดยอดเลย
เออ
อันตำมะทั่วอยู่หัวหน้านี่
เออ ตามถึงกับปิ้งคือปิ้งปลาโอเค
มะทั่วจะเป็นพิลึกแท้มะทั่ว
นี่แหละก็มาทั่วยามนี้เนาะทั่วยามฝนคนละงู
เอา เอาตำมุนๆเข้าไปแล้วอืม
ต้องยำเนาะ
ละงอละแงงเนี่ย
ตอนนั้นมุนก็บ่ต้องยำ
เออมันต้องยำเลย เอาเผ็ดๆเค็มๆเออ
เจียวพอดี
เอาไปยังไง ยัง เปิดเอานี่ ฮะ ของแท้แล้วบ่นี่ เป็นยังไงล่ะสุกบ่ สุกล่ะ วัดพี่น้องปิ้งปลาปาก ของแท้เลยเนาะ
อืมร้อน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  เนื้อมันหวาน
อันนี้ สูตรห่อใบตอง
เนื้อมันหวานอร่อยอร่อยเลย
กับตำถั่วพี่น้องเอ้ยกับนี่นะข้ามไปได้เลยเนี่ย มันจะข้ามไปได้เนี่ยข้ามไปได้หรอ
ก่อนจะกิน
ฮะ
ก่อนจะกินอาหารอร่อยเราต้อง
อ้าวยกก่อน
เจริญอาหาร
เออเจริญอาหาร เราบ่ได้ว่าว่าเราติดบ่ติดเนาะแต่ว่าเราเจริญอาหาร
อาหารก็ ลองมึงดู
อื
โอ้
ม
เนื้อขาวๆสดๆใหม่ๆพี่น้องเอ้ย
โอ้
มันหวานนุ่มๆเลย
อืม อืม
สดกับตำ
เอาสู้ๆๆเอาก็ตำถั่วเข้าไปแบบนี้
แล้วก็ตำถั่วเข้ากันแท้ๆ
ก็ตำมะแตงก็บ่เข้า เอ๊ะ ต้องแซ่บแน่นอนกูเบิ่งแล้ว ฮะเป็นจังได ก็บ่แซ่บเหนือแล้วเด้อ สุดยอดเนาะ
ใบอ่อนใบอ่อน
อืมสุดยอดสุดยอด
ใบอ่อน
อืมค่าขนาดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ ปลาเป็นโลสองโลสามโลก็ได้เนาะปิ้งได้หมด ปิ้งห่อใบตอง
ใบอ่อนใบอ่อน
มา เอากินนี่ไว้ซ้ำนี่แหล้ว แสวงกินผู้เดียวเมื่อไรเลย
ใบอ่อนแปลว่าจะไงใบอ่อน
สุดยอดเลย
อืม
เอาคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่นะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ
อืม
อันนี้ ปลาเผา ห่อใบตอง
อืม
สูตรเด็ดเฮ้ กับตำมะถั่ว เอาไป เอาแค่นี้นะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ก็มีคนเบิ่งออกเลย
เบิ้งครับ
เบิ่งอยู่
ปิดแล้ว